วันนี้เย็นได้เดินมา รับลมบรรยากาศ ที่ ศาลาปฏิบัติธรรมกลางน้ำ ตรงนี้เป็น พระวิหารที่ประดิษฐานหลวงพ่อพระแก้วมรกต ก็ เพิ่งสร้างมาได้ประมาณ2 ปี เป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระแก้วมรกต ซึ่งอยู่ด้านใน ก็ คงจะไม่ค่อยเห็นมากนัก ดูบรรยากาศทั่วไปก็แล้วกันบรรยากาศบ้านนอก อากาศดีดีตอนเย็นมาลมพัด ผิวไหว สบายสบาย อันนี้คือศาลาปฏิบัติธรรมกลางน้ำ ก็เป็นสระ ที่ ใช้ในที่พระสงฆ์ใช้ในการปฏิบัติธรรม ร่วมกับญาติโยมแต่นี้ก็สร้างได้หลายปี คือเกิดการชำรุดทรุดโทรมพอสมควร เมื่อ2 ปี 3 ปี 2 ปีที่ผ่านมาก็ 3 ปีนะที่ผ่านมาก็น้ำท่วมเต็ม นะนั่นก็ ตรงนี้อยู่ตรงริมแม่น้ำวัง น้ำก็เวลาน้ำหลากฤดูน้ำหลากมาก็ มักจะท่วมเป็นประจำแต่ว่าปีนี้ยังไม่ท่วม ก็ชมบรรยากาศโดยทั่วไป บรรยากาศตอนเย็นๆบรรยากาศดีๆริมแม่น้ำ อากาศ ก็สดใสนะแต่ว่า จะว่าร้อนก็ไม่ค่อยร้อนมากเพราะว่าลมมาค่อนข้างจะเย็นพอสมควรอยู่ จะว่าอากาศร้อนไหมก็ไม่ร้อนมากนักแต่ก็เย็นสบายๆนะฤดูนี้ถือเป็นฤดูฝนแต่ว่าฝนยังไม่มา นี่ก็เป็นที่ประดิษฐานของพระแม่กวนอิม ซึ่งก็มีคณะจากที่จังหวัดลำปางเป็นผู้มาสร้างให้เมื่อ2 ปีที่ผ่านมาเช่นเดียวกัน พระแม่กวนอิมปางประทานพร อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรอบทั่วไป นำมาให้ชม อันนี้ก็เป็นฝั่งของแม่น้ำ ฝั่งแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีนะ เพราะว่าน้ำแห้งแล้วก็มีต้นไม้ใบหญ้าก็จะเยอะพอสมควรอยู่ ก็จะพาไปดูหน่อยหนึ่ง ต้องเข้าไปแบบข้างหน้านี่ข้างๆนี้หน่อย ว่าตรงนี้จะมีอะไรไหม แต่ต้นไม้นะ มันจะใบหญ้าเยอะมากเนี่ย ฝั่งนี้ ฝั่งขนูน ฝั่งขนูนก็เป็น ทุ่งนา เป็นอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็เป็นอีกหมู่บ้านหนึ่ง ฝั่งขนูน เป็นบ้านของหมู่บ้านหนึ่ง แต่ก็มีวัดเดียวกัน อันนี้ก็เป็นหนทางที่เขาสร้างขึ้นมาใหม่ ก็เป็นทางวิวตามแม่น้ำ ข้างแม่น้ำ แต่มันไม่ดีอยู่อย่างคือ เขาไม่ทำความสะอาดนะ หญ้าไม่ตัด มันก็เลยทำให้มีแต่หญ้าเต็มไปหมดนะ ถ้าตัดอย่างสวยๆนี่ มันก็จะทำให้สถานที่ดีขึ้น แล้วก็ตามริมข้างสองฝั่งแม่น้ำนี่ก็เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจได้ แต่ตอนนี้มันไม่มีนะ มีน้ำแค่นี้แหละ น้อยมาก ฝั่งโน้นก็เป็นอย่างที่ว่า ก็คือฝั่งนั้นก็เป็นที่ทำไร่ทำนาของชาวบ้าน ก็คงไม่มีอะไรมาก ก็เอามาดูภาพบรรยากาศโดยทั่วไปของบ้านนอกเรายามเย็นๆ อากาศเย็นๆ สบายๆ ใครที่อยากจะเห็นภาพของการท่องเที่ยวไปเรื่อยๆนะ ท่องไปในโลกกว้างบนทางเดินของชีวิต ยังไงก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะ เป็นกำลังใจให้ด้วย วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้ ขอขอบคุณที่ได้เข้ามาติดตามชมเนาะ